สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ วันนี้ป้าเล็กก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูราคาบอนสีนะคะ บอนสีราคากรุบกริบนะคะ อยู่ที่ ตลาดไม้งามโคกกรวดนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ ราคาอยู่ที่กระถางละสองร้อยเก้าสิบค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ มิ่งมงคลนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ อีเหนานะคะ ราคาเบาๆค่ะ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ที่นิยมไทยเท่าไหร่คะ
ยมไทยห้าร้อยห้าสิบ
นิยมไทย ห้าร้อยห้าสิบนะคะ สตรอเบอรี่ใหญ่
ตอนนี้ใหญ่
เท่าไหร่นะคะ
หกร้อย
สตรอเบอรี่ใหญ่อยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะคะ ไข่คะพี่
เสือพานครับ
เสือพาน
ครับ
อ๋อ ต้นนี้เสือ อ่า
ต้นไซส์นี้อยู่ที่พันแปดครับ
เสือพานนะคะ อยู่ที่พันแปดนะคะ มีลูกเล็กๆด้วยค่ะ ของพี่ส่งออนไลน์ด้วยไหมคะ
ออนไลน์
ออนไลน์ก็ส่งใช่ไหมคะ อ๋อ เบอร์โทร
โอ้
สามารถติดต่อพี่เขาได้นะคะ
ที่หน้าร้านเบอร์หน้าร้านอยู่ที่
อ๋อ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวหนูไปถ่าย รวยล้นฟ้า
ฟ้า
สวยมากนะคะ สวยมากค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้
เป็นสตรอเบอรี่อยู่นะ
สตรอเบอรี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้
แต่ลาย อันนี้ลายสวยกว่า ลายเด็ด
ได้ คนละลายครับ
สนใจต้นไหนนะคะ แวะมาหาพี่เขาได้นะคะ อยู่ติดถนนมิตรภาพเลยนะคะ ตรงข้ามกับ ศูนย์โตโยต้าค่ะ ไม้งามโคกกรวดนะคะ ร้านพี่เขามีบอนสีเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ชื่อ
ร่อนทอง
ล่อนทอง ล่อนทอง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ใช่ใช่ทับทิมไหมคะ หรือว่าไม่ใช่
ใช่ร่อนทองนะครับ
อ๋อร่อนทอง อุ้ยพี่ตัวนั้นเขาเรียกอะไรคะเนี่ย
ไหนครับ
เนี่ย
เอ่อ
กระเบนเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยหนูเพิ่ง
หางกระเบน
หนูเพิ่งเห็นของจริงนะคะ
ครับอันนี้หางกระเบนต้นใหญ่
หาง หางกระเบนต้นใหญ่เท่าไหร่คะพี่
สองพันห้า
เดี๋ยวนะหนูขอไปดูใกล้ๆ หางกระเบนต้นใหญ่นะคะสองพันห้านะคะ เพิ่งเคยเห็นของจริงนะคะ สวยมาก ดาบเงินค่ะ ดาบเงิน ดาบเงินอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่
ดับเงินดับดับเงินพันห้าครับ
ดาบเงินพันห้าต้นใหญ่นะคะ เกาะแล้วค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ หนูลืมชื่อ มันจะมาเกาะกับดาบเงินแล้วพี่เนี่ย
นี่ กระแป๊บ
อุ้ยกระเบน Alocasia Alocasia
เขาก็เลย อันนี้
Alocasia
รัสเซียเวนติไอ
อะไรนะคะ
เวนติไอ
เวนติไอ สวยมากนะคะ
เวนเซียเวนติไอ
มีเยอะมาก ไม่อยากจะบอก โอ้เป็นต้น
เงินไหลมาด่าง
เงินไหลมาด่างกระด่างขาวเนาะนี่เขาเรียกด่างขาว
ด่างขาว
นะคะ ขออนุญาต ฮกหลงฮกหลงนี่เท่าไหร่คะพี่
เขาบอกอย่างนี้เหรอครับอันนี้พันพันแปด
พันแปดนะคะกำลังงามๆเลยค่ะ
เงินครบหลงตัวใหญ่
กระถางเล็กนี่เท่าไหร่คะ
อันนี้ก็เป็นเสือกลาง
อ๋อ จ้ะ
ต้นต้นกลาง
กระถางเล็กเท่าไหร่คะเสือ
อันนั้นอันนั้นนะครับ
ค่ะ
อันนั้นพันสองนะ
พันสองนะคะ กระถางเล็กพันสองนะคะ โหงามมากเลยอะพี่
โอ้จันขาวพันห้าครับ
จันขาวพันห้านะคะกอใหญ่นะคะ ดูเอาเลยค่ะ ชอบต้นไหนนะคะ เยอะมาก พี่ต้นนี้เรียกอะไรคะ
พระแม่กุสุมา
อะไรนะ
พระแม่กุสุมา
พระแม่กุสุมา
ครับ แล้วก็พันสอง
พระแม่กุสุมานะคะพันสองนะคะ ดงเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ
นางไหม
อ๋อ นี่เหรอคะนางไหม
ใช่
เห็นแต่ในคลิป นางไหมของพี่เท่าไหร่คะ
เก้าร้อยครับ
นางไหมเก้าร้อยนะคะ อันนู้นก็ของพี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
สนใจอะไรนะคะ แวะมาหาพี่เขาได้นะคะ เวลาปิดเปิดร้าน
เอ่อแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับ
แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นพี่ฝากร้านได้เลยค่ะ
ครับร้านนารีผลตลาดไม้งามโคกกรวด
เดี๋ยวนะคะ ดังๆ
ครับร้านร้านนารีผลนะครับตลาดไม้งามโคกกรวด
เบอร์โทรก็ตามที่
ศูนย์ตาม
อ่ะพี่บอกเลยค่ะ
ศูนย์เก้าแปด หนึ่งศูนย์สามเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง ศูนย์เก้าแปดหนึ่งศูนย์สามเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งครับ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ครับครับ